นะครับ เติมน้ำบ่อนะครับ น้ำของเราสวยงามมาก ก็จะเอาให้เต็มนี้เลยนะครับ เก็บกักน้ำเอาไว้ เพื่อจะมาทำสวนแล้วนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมปลูกแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาตกแต่งคันคู ห่มฟาง แล้วก็วางระบบ ท่อน้ำ เดี๋ยวตามไปดูข้างบน ว่าน้ำเราจะวนรอบๆเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวเดินด้านล่างก่อนดีกว่า ดูน้ำนะครับ นี่เป็นลำห้วย เป็นคลองนะครับ คลองไส้ไก่ที่มีขนาด กว้าง <laughs> เป็น 8 เมตรนะครับ ลึกที่ 5 เมตร อันนี้เราเติมน้ำมาแล้ว อันนี้ก็จะวนมาทางนี้นะครับ รอบๆเกาะ ข้างบนก็จะเป็นเกาะ โอ้ น่าจะมี กบเขียดมากระโดดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นหลุม ที่กว้าง นะครับสำหรับปลา ที่ต้องการ มาเล่นตรงน้ำกว้างๆ ทีนี้เราก็เอาน้ำจาก ในคลองนี้นะครับ มาสูบ มา ตกแต่งคันคูนี้ พร้อมด้วยห่มฟาง เพื่อยึดดินนะครับ ของเราจะเป็นดินเหนียว น้ำของเราก็จะวนมาถึงนี่ วนมาถึงนี่นะครับ แล้วก็จะ มา ล้นตรงท่อตรงนี้นะครับ อันนี้เราทำฝาย เอาไว้แล้ว แล้วก็จะ โอ้ย นะครับมา ลงบ่ออีกลูกหนึ่ง ฝั่งโน้นก็จะมีของไส้ไก่ล้อมไปอีก แล้วก็น้ำก็จะมา พอลงตรงท่อนี้นะครับ แล้วก็จะ ไหลลงสู่ด้านล่าง ก็ ด้านล่างแล้วก็เราก็จะเอาน้ำนี้ไปเติม ตรงท่อตรงนั้นนะครับ ที่เรา นะครับ ต่อเอาไว้ เพื่อจะวนไปด้านโน้นก็คือจะเป็นน้ำวนรอบเกาะนี้ นะครับ อันนี้เราก็เริ่มเติมน้ำบ่อ อีกบ่อหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะมีธนาคารน้ำ อยู่2หลุม นะครับ ที่ลึกมาก ที่6 ถึง 7 เมตร ครับหลุมธนาคารใต้น้ำอยู่2หลุม ที่เราเจาะไว้ที่ก้นบ่อนะครับ ขอบคุณนะครับโปรดติดตามและให้กำลังใจ นะครับสวนคุณประดิษฐ์ด้วยนะครับ ให้ ผลิตผล นะครับ ผลหมากรากไม้ที่เราจะปลูกนะครับ ให้ออกดอกออกผลนะครับ งอกงามเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ สมดังที่ ใจมุ่งหมายนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตปิด กล้องไว้ตรงจุดนี้ นะครับ ขอบคุณครับ